สวัสดีครับ วันนี้เรามาที่จังหวัดตากอำเภอแม่สอดครับ
ไปซื้อคืออย่างครับ
อะแดปเตอร์ครับของนักดนตรีคนนู้นครับ
ครับอะแดปเตอร์ของนักดนตรีคนนี้นะแปลงอ่า อยากลืมหม้อแปลง
ลืมไว้บ้านครับ ลืมไว้บ้านเราเดินซ่อซื้อ
สุดประจิมที่ริมเมยนี่เองนะครับอยู่ตรงนี้นะครับ
เออบอกหู จำงานที่
ฝั่งปุ้นก็อย่าเป็นเมียนมาเลยนะครับ ก่อนนะครับ ตอนนี้ผมก็อย่าปาเขาไปทำวัดครับ
พวกบุหรี่เหล้ากระป๋อง
นั่นคือจุดมุ่งหมายของอิงอ่ะ มันจะไปเอาไข่สัตว์
จาก มันนานประมาณ นึกบอกหูมันรสจัด ต่อไปแบบ
ฮะ
หามันแบบ
ให้เจอตำรวจ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่กาด
นะครับ
มี มีเป็นบุหรี่ค่ะเป็นมีประมาณกี่ซองอะค่ะ
นอกยังดูในประเทศไทยอะนะ
ฮะ
อ่า อ่าครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาตามหา
ครับ
สุดมากแต่
แต่ว่า นี่อย่างพ่ออย่าง มัน มันเจ๊ไว้เมินหามาไข
ป่าแห้งอยู่ ต้องไปตังใน น่าจะมาตังเรือข้ามเรือมาจากฝั่งสี่ร้อยยี่สิบบาทค่ะ
อ๋อ
อันนี้สั้นใหญ่เนี่ย
ไปก่อนเขาเยอะ อ๋อเล่นในกำเดียวเนาะ
สามโลสองร้อย ซื้อไปทำเพี้ย
มีกุ้งตัวใหญ่ๆแช่ไว้กี่วันล่ะลูก
ปูมาสำเร็จ
คางอนุสาวรีย์ พระนเรศวรนะครับตอนนี้ โอ้โห เบบี้อ่ะ
น่ารักมากเลย
เบบี้มากเลยอ่ะ
ให้ดูมันกินห่านแน่
เจ๋งเลยอ่ะ
เอาพอเอาถ่ายถ่ายปืนก่อนเริ่มใส่ เสียบไฟเข้าครับ
ลืมอะไรวะโอ้ยังเคยอยู่ได้ตั้งแต่กี่ชั่วโมง
เลย หกถึงแปดชั่วโมงครับ
หกถึงแปดชั่วโมงแค่อันเป็นซีนนะครับเน้นทำซีนคือใจตัวนี้เนาะ ฮะ สุดยอดอ่ะเจ งานค่ำคืนนี้นะครับแม่สอดซิตี้แสดงของเราอันเดียวนะครับเป็นงานโชว์นะครับเป็นงานโชว์ อ๋อหลายคืนแล้วเหรอ อ๋อเมื่อคืนประกวดร้องเพลง ครับ ครับครับ นี่ยามเย็นยามเย็นให้เอาดีครับงามดี ก็จะเป็นโซนร้านค้าครับข้างหลังนี่ก็จะเป็นโซนดนตรีคืนนี้นะครับของเทศบาลนะครับ เป็น สองเวทีปะทะประชันกันไปเลยนะครับกหันหน้าไปทางที่เดียวกันนะครับ นี่ละ สองเวทีนะครับเตรียมความพร้อมละอ่า นักแสดงนักร้องครับแต่งสวยแต่งงามกันนะครับ
นะนั่นซื้อมาพี่เออไหนๆก็ซื้อมาพี่แล้วก็ใช้ไปเลย
ให้เบอร์น้องหมอมีคิวตอนต้องปกปิดก่อน
พร้อมเลยครับ งานที่ยิ่งใหญ่สุดมห สงกรานต์ปีใหม่เมือง พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสอง สอง สอง ของอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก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 
ลาตั้งนี้ต่อไปเพื่อปันใหญ่ปันสูง กันว่าเอาสตางค์มาหนุนก็ขอขอบคุณแถวเด็ดขาละอ่อนน้อยเปิ้นเอามาเพื่อเป็นน้ำจิตน้ำใจ ขอบคุณหลายๆแถววงใหญ่พี่น้อง
น้ำจิตน้ำใจพี่น้องแม่สอดบ้านเฮาเนาะ
แล้ว
มาฟังเสียงจ้อย มาฟังเสียงซอบอกกำเปิงกับปอยยังยกไปเศร้าห้าพันนะวันนี้ปีใหม่สงกรานต์ว่าเอาบอลนะการคน